สวัสดีค่ะเพื่อนๆมื้อนี้ก็มาพอๆก็ช่องมาดามบูDK คือเก่าจ้ามื้อนี้มาดามพาพี่พาน้องมาตลาดนัดนะคะ ตลาดนัดอยู่ประเทศเดนมาร์กหนึ่งปีมีเพียงครั้งเดียวนะคะ ไอเมืองนี้ก็มาดามก็ ย้ายมาอยู่ยังไม่ถึงปีเลย อันนี้ก็มาเก็บภาพบรรยากาศ อ่า ซูเปอร์มาร์เก็ตแล้วก็ริมทะเลเนาะจ้ะเนาะ อันนี้ริมทะเล ริมทะเลที่มาดาม อันนี้ก็จะ สิเป็นเรือเนาะจ้ะเนาะ ค่ะ มาดามก็ เก็บภาพบรรยากาศมาให้พี่น้องได้ชมกันจ้ะ ปะมาดามสิพาพี่พาน้องเข้าไปในบรรยากาศ อ่าตลาดนัดมาเบิ่งตลาดนัดอ่าประเทศนอกอ่าตลาดนัด ประเทศเดนมาร์กเพิ่นมีอีหยังแหน่เนาะจ้ะเนาะเดี๋ยวมาดามสิพาพี่พาน้องไปเบิ่งจ้ะ แล้วมาดามสิพาพี่พาน้องไปเบิ่งอยู่ข้างหลังมาดามนะจ้ะ เป็นตลาดนัดเนาะค่ะเนาะ จ้ะ เป็นตลาดนัด ไปกันจ้ะพี่น้อง บรรยากาศดีดีพี่น้องมื้อนี้แต่ว่ามีลมมีลมนะคะ อันนี้อพาร์ตเมนต์ อพาร์ตเมนต์อยู่ข้างหน้าอยู่ข้างหน้ามาดามแต่อันตอน ที่มาดามย้ายมาอยู่ใหม่ๆมาดามเคยไปเบิ่งเด้อจ้ะเด้อ อันนี้ห้องหนึ่งห้องเล็กๆนี่จ้ะพี่น้องจ้ะ นี่จ้ะเป็นดันอพาร์ตเมนต์เนาะจ้ะเนาะ เป็นอพาร์ตเมนต์เป็นคอนโดอ่ะคอนโดเพิ่นคอนโดจ้ะพี่น้องจ้ะคอนโด เป็นคอนโดนะคะคอนโด ห้องห้องนึงไปขายเจ็ดล้านจ้ะพี่น้องเจ็ดล้านโครนนะคะ เจ็ดล้านโครนค่ะพี่น้อง นะคะ นี่จ้ะ มันอยู่ติดริมทะเล อีหยังก็แล้วแต่ถ้าถ้าอยู่ติดริมทะเลนี่จะแพงมากนะคะเพื่อนๆ สิแพงคักแพงหลายจ้ะพี่น้องจ้ะ ไปย่างเข้าไปในตลาดนัด ย่างเข้าไปในตลาดนัดก็ต้องระวังแน่เนาะจ้ะเนาะเพราะว่าคนหลายค่ะพี่น้องจ้ะ คนหลายเพราะว่าอยู่นี่ เอ่อ อยู่นี่เพิ่นสีสงวนลิขสิทธิ์หลายจ้ะ ร้านแรกเพิ่นก็จะเป็นขายไหมพรมเนาะจ้ะเนาะ จ้ะร้านแรกก็เป็นขายไหมพรมจ้ะเนาะ ร้านที่สองเพิ่นก็เป็นขายเอ่อช็อกโกแลต โพสเกเอช็อกโกแลตมีหลากหลายช็อกช็อกโกแลตเพิ่นสิเฮ็ดแบบเป็นรูปไข่เด้อค่ะเด้อเพราะว่าเป็นช่วงเทศกาลกินไข่นะจ๊ะเนาะ เป็นช็อกโกแลต ร้านที่สองก็เพิ่นก็สิเป็นพวกครีมนะจ๊ะเนาะเป็นพวก พวกครีมพวกน้ำหอมนี่แหละจ้ะ นะคะเนาะ ข้ามถนนไปอีกฝั่งหนึ่งจ้ะพี่น้อง ฝั่งพุ่นก็สิมีหยังกะ บ่ทันได้ฮู้เนาะจ้ะเนาะเฮาย่างไปเบิ่งกันว่าข้าง ว่าอันทางพุ่นเพิ่นมีหยังกัน ฝั่งนี้เพิ่นก็สิมีขายเสื้อผ้าขายรองเท้าจ้ะพี่น้อง แต่สิเป็นเสื้อผ้ามือสองนะคะ อืม ไฮ เป็นเสื้อผ้ามือสองจ้ะ อ้าว ไหลไหลเหรอ มาย่างตลาดนัดก็บ่ได้หยังดอกพี่น้อง <laughs> มาเจออันหมู่มามาเจอเพื่อนร่วมงานก็เลยอัน พูดคุยทักทายเพิ่นน้อยหนึ่ง เนาะน้ำใสใสทะเลพี่น้อง น้ำใสมากเลย ตลาดนัดต่างประเทศก็สิประมาณนี้แหละพี่น้องเอ้ยบ่คือตลาดนัดบ้านเฮาดอกคันตลาดนัดบ้านเฮานี่โอ้ย คึกคักคัก อันนี้มัน อากาศก็เย็นเนาะจ้ะเนาะมีแดดเด้อพี่น้องแต่ว่าเย็นเย็นนี่จะแม่นข่อยบ่ได้เอาหมวกมาข่อยอยู่บ่ได้โดนดอก ไอ้ หมวก ใส่หมวกมัน ขาดหมวกบ่ได้ข่อยข่อยลืมแหม คิดว่าข่อยสิบ่ได้มาในตลาดบ่ได้มาเบิ่ง ของเนาะจ้ะเนาะ ก็เลยบ่ได้เตรียมหมวกเตรียมหยังมา ใส่เสื้อก็ใส่เสื้อ อันแจ็คเก็ตธรรมดามาจ้ะ บ่ได้อัน บ่ได้อัดหลายชั้นคือ คือเราเตรียมพร้อมเนาะจ้ะเนาะอันนี้ก็กะว่ามา เอ่อ มาใส่ถ่านนาฬิกาจ้ะพี่น้องมาใส่แบตเตอรี่แบตเตอรี่นาฬิกามันเบิด แบตเตอรี่นาฬิกาเบิดก็เลยมาใส่ กะว่าใส่แล้วก็สิกลับบ้านจั่งซี้นะ พอดีมาเจอตลาดก็อยากเก็บภาพบรรยากาศมาให้พี่ให้น้องได้เบิ่งว่า ตลาดนัดอยู่ต่างประเทศมันเป็นแบบใดเป็นจั่งใดเนาะจ้ะเนาะ บรรยากาศดีแต่ว่าเย็นจ้ะพี่น้อง เย็นจ่อยๆพี่น้องเอ้ยนี่ละตลาดนัดต่างประเทศ เบิ่งเอาโลด มาขอยสิอันให้เบิ่งเพื่อนร่วมงาน <laughs> สวัสดีค่ะ มาทำอะไรกัน สวัสดีค่ะ นี่เทศกาลสวัสดีครับ
สวัสดีครับเร็ว say hi.
ฮัลโหลเนี่ยเพื่อนร่วมงานค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวจากครอบครัวเพื่อนเพื่อนฮอนสีใหญ่มาอยู่ เป็นเป็นครอบครัวที่น่ารักมากนะคะเนี่ยนะเบิ่งเอาเออ <laughs> โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะแล้วค่อยเจอกันนะคะสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย เพื่อนร่วมงานจ้ะพี่น้อง โอ้ยเบิ่งดอกไม้อันนี้แหละเทศกาลโพดนี่ก็ดอกไม้โพดเด้อพี่น้อง ดอกไม้โพด เทศกาลสีเหลืองจ้ะพี่น้อง นี่จ้ะดอกไม้กับสีเหลือง สตรอเบอรี่ออกแล้ว สตรอเบอรี่ หน่อไม้ฝรั่ง หน่อไม้ฝรั่ง ร้อยกว่า ร้อยกว่าบาทจ้ะพี่น้อง ต้นหอม ลาดิส ลูกลาดิส ย่างไปขึ้นรถจ้ะพี่น้อง โอ้ย เทพบุตรสุดรอถ่ายอยู่ในรถ บ่ายโมงกว่าแล้ว คนเริ่มเบาบางแล้ว คนเริ่มเบาบางแล้วก็ที่จอดรถหลายตอนที่มาใหม่ๆบ่มีบ่อนจอดรถเลยพี่น้อง เดี๋ยวจ้ะไป